มีข่าวดีเมื่อคณะรัฐมนตรีเมื่อวานนี้ก็มีการอนุมัติตัวงบประมาณเพิ่มเติมเพื่อเป็นการช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจโดยเฉพาะฐานรากซึ่งตรงนี้วงเงินงบประมาณเกือบๆ สองพัน ล้านบาทครับ คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติตามผลการพิจารณาของคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ภายใต้พระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงินเพื่อเป็นการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมจากการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เพิ่มเติมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ โดยได้อนุมัติโครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ครั้งที่ สาม รวม ยี่สิบเก้า จังหวัดจำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด โครงการกรอบวงเงิน หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทโดยมีกลุ่มเป้าหมายเป็นเกษตรกรกลุ่มวิสาหกิจกลุ่มอาชีพกลุ่มนักท่องเที่ยวผู้ประกอบการกลุ่มผู้ด้อยโอกาสกลุ่มเปราะบางผู้สูงอายุผู้ว่างงานและประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ แต่นี้ครับว่าจะมีผู้ที่ได้รับประโยชน์ประกอบไปด้วยกลุ่มประชาชน หนึ่งล้านห้าแสนหนึ่งหมื่น คน กลุ่มเกษตรกร สี่แสนเจ็ดหมื่นแปดพันเก้าร้อยยี่สิบหก คนกลุ่มผู้ประกอบการไม่น้อยกว่า เก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า รายกลุ่มวิสาหกิจชุมชนไม่น้อยกว่า สอง กลุ่มกลุ่มด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเช่นการก่อสร้างการปรับปรุงถนน สี่ร้อยหก เส้น และการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นอ่างเก็บน้ำฝายท่อระบายน้ำผนังป้องกันตลิ่งไม่น้อยกว่า เจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด แห่ง นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังได้มอบหมายหน่วยงานรับผิดชอบโครงการพัฒนาและส่งเสริมความเข้มแข็งของเศรษฐกิจฐานรากจำนวน ยี่สิบเก้า จังหวัดเป็นหน่วยงานในการรับผิดชอบโครงการและดำเนินการจัดทำแผนความต้องการใช้จ่ายเป็นรายเดือนเพื่อให้ทางฝั่งของสบน.สามารถจัดหาเงินกู้เพื่อใช้จ่ายโครงการตามแผนการใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริงในลำดับต่อไป และก็มอบหมายให้หน่วยงานที่รับผิดชอบโครงการต่างๆนั้นดำเนินการข้อสังเกตเพิ่มเติมดังต่อไปนี้ครับ ข้อที่หนึ่งกรณีโครงการก่อสร้างปรับปรุงหรือซ่อมแซมถนนหรือผิวทางก็มอบหมายให้หน่วยงานดำเนินการตรวจสอบกำกับดูแลและควบคุมคุณภาพในการก่อสร้างหรือปรับปรุง ข้อที่สองครับกรณีโครงการที่เกี่ยวข้องกับการขุดลอกหรือพัฒนาแหล่งน้ำและพัฒนาระบบน้ำบาดาลก็มอบหมายให้หน่วยงานเจ้าของโครงการวางแผนการดำเนินการอย่างรอบคอบ ส่วนข้อที่สามคือกรณีโครงการที่เกี่ยวข้องกับการผลิตน้ำประปาก็ให้ความสำคัญกับการกำกับการจัดซื้อจัดจ้างให้ถูกต้องตามกฎหมายและดูแลไม่ให้มีโครงการที่ซ้ำซ้อนกับการบริการของการประปาส่วนภูมิภาคเป็นต้นนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้าทำได้ก็จะเป็นการช่วยเหลือทำให้รายได้ของคนในท้องถิ่นก็จะปรับตัวสูงขึ้นมาด้วยนะครับก็เป็นการช่วยเศรษฐกิจอีกมุมหนึ่งครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ครับจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ